สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กลับมาอีกครั้งนะครับกับรายการ SOF News รายการที่รวบรวมข่าวสารภายในบัญชาการสงครามพิเศษ และอยู่กับพวกเราอีก2คนกระผม10 เอกคณินพรหมาสครับ
และดิฉันพนักงานราชการหญิงสุภาวดีสินกรรมค่ะ
ข่าวสารในสัปดาห์นี้จะมีข่าวสารอะไรให้ท่านผู้ชมได้รับติดตามชมกันบ้าง เดี๋ยวเรามารับชมและติดตามกันได้เลยครับ มาตามที่ข่าวสารแรกกันเลยดีกว่านะครับ หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พลโทณัฐวุฒินาคนครผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษนำคณะผู้บังคับบัญชาและกำลังพลหน่วยขึ้นตรงของหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษร่วมกันทำพิธีเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 71 พรรษา พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2566 ณ แหล่งสมาคมหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ
มาตามกันที่ข่าวสารต่อไปกันค่ะ ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจนักเรียนหลักสูตรส่งทางอากาศรุ่นที่ 345 พลโทณัฐวุฒินาคนคร ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจ พร้อมมอบโอวาทให้กับนักเรียนหลักสูตรส่งทางอากาศ รุ่นที่ 345 ทหารหญิง โดยมีรองผู้บัญชาการโรงเรียนสงครามพิเศษ และคณะร่วมให้การต้อนรับ ในการนี้นักเรียนหลักสูตรส่งทางอากาศ รุ่นที่ 345 ทหารหญิง ทุกนาย ได้รับทราบแนวทาง มีความตั้งใจ และแรงบันดาลใจเป็นอย่างมาก
ครับก็ถือว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษเลยนะครับเพราะว่าเป็นรุ่นของทหารหญิงล้วนนะครับก็ทางโรงเรียนสงครามพิเศษนะครับก็ เปิดรับนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นแรกนะครับผมก็ในโอกาสหน้านะครับถ้ามีโอกาสได้ถ่ายทำแล้วก็จะไปดูนะครับว่าทหารหญิงของกองทัพบกไทยเหล่านั้น
ค่ะ
ฝึกนักเรียนหลักสูตรสองทางอากาศเป็นอย่างไรนะครับ เรามาตามที่ข่าวสารต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ
ค่ะ
เพิ่มทักษะชีวิตให้กับน้องๆกรมรบพิเศษที่1จัดกิจกรรมปลูกฝังอุดมการณ์ความรักชาติและทักษะชีวิตให้กับบุตรหลานชาวป่าหวายบริเวณพื้นที่ป่าภายในค่ายวชิราลงกรณ์กิจกรรมประกอบด้วยการปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และการเสริมสร้างความมีวินัย ทักษะการเอาตัวรอด ความสามัคคี ความอดทน ด้วยกิจกรรมการดำรงชีพในป่า ครับ ก็เป็นกิจกรรมดีๆนะครับสำหรับบุตรหลานกำลังพลนะครับ ภายในค่ายวชิราลงกรณ์นะครับ ก็ทำให้น้องๆนะครับ มีกิจกรรมที่สนุกสนานนะครับ ในการทำกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ มาตามที่ข่าวสารต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ กิจกรรมจิตอาสาพัฒนา Big Cleaning Day พันเอกประเสริฐตรลักษณ์ผู้บังคับกองพันปฏิบัติการจิตวิทยานำกำลังพล ปรับปรุงภูมิทัศน์ Big Cleaning Day เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 10 เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2566 ภายในพื้นที่ชุมชนค่ายสมเด็จพระนารายณ์มหาราช
มาตามกันที่ข่าวสารต่อไปกันค่ะ ช่วยเหลือผู้ป่วย หน่วยเฉพาะกิจสันติสุข โดยชุดสันติสุขที่ 102 ร่วมกับชุดทักษิณสัมพันธ์ที่ 101 ดำเนินกิจกรรมสร้างภูมิคุ้มกัน นายอุเซง ฮะยีอาแว ผู้ป่วยติดเตียง ทั้งให้บริการทางการแพทย์ด้านการตรวจวัดความดันโลหิต และมอบยาเวชภัณฑ์ ตลอดจนแนะนำการดูแลรักษาสุขภาพตามห้วงฤดูกาล มาตามกันที่ข่าวสารสุดท้ายกันค่ะ กิจกรรมเสาธง 5 นาที หน่วยเฉพาะกิจสันติสุข โดยชุดสันติสุขที่ 505 ร่วมกับชุดทักษิณสัมพันธ์ที่ 501 ดำเนินกิจกรรมเสาธง 5 นาที ให้กับกลุ่มนักเรียน พร้อมให้ความรู้เรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์ รวมทั้งแนะนำต้นราชพฤกษ์ ซึ่งเป็นต้นไม้ประจำชาติไทย และแสดงสัญลักษณ์ VR ไทย ณ ศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกา อำเภอสะบ้าย้อย จังหวัดสงขลา
เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ข่าวสารที่เรานำมาฝากท่านผู้ชมกันในครั้งนี้ และในครั้งหน้าเราจะมีข่าวสารอะไรให้ท่านผู้ชมได้รับติดตามชมกันบ้าง โปรดติดตามรายการ Soft News รายการที่รวบรวมข่าวสารภายในบัญชาการสงครามพิเศษ และขอฝากอีกหนึ่งรายการดีๆ ที่มาสร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้กับผู้ชม จากทีมงานยิ้มกว้าง ผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ และพวกเราสองคนต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน และพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ